โอเคผมกลับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมอพกปีไก่ที่เคยนะครับวันนี้คุณอยู่กับผมเกม Seven Knights ทู นะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่คลิปอาจจะล่าช้านิดนึงนะครับแต่วันนี้จะมาทำการวิเคราะห์นะครับตัวละครใหม่นะครับตำนานบวกกันนะครับนั่นก็คืออีวานนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของอีวานกันดีกว่านะครับผมนะเดี๋ยวขอไปดูแป๊บหนึ่งนะ โอเค ตอนนี้ตัวละครที่มาใหม่จะมีอยู่ สอง ตัวนะครับ ก็จะคือจะมีอีวานตำนานบวกนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของเซอินนะครับ ก็เดี๋ยวในส่วนของเซอินเนี่ยจะยำคลิปแยกอีกทีนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงในส่วนของอีวานกันก่อนนะครับ ว่าอีวานเป็นยังไงบ้างนะครับในตอนนี้
เชื่อไหมฮะเค็มไม่พอเนี่ย เติมเกมก็ยังแพงด้วย นี่เลยผมแนะนำจูบิโกช็อปเติมเกมง่าย เติมเกมสะดวก แถมไม่พอราคายังถูกกว่าเติมเองอีกด้วย เปิดให้บริการมามากกว่า ห้า ปี ใช้ ไอ ดี และ password ในการเติมสะดวกปลอดภัย ฉับไวแน่นอนนะครับ บอกราความเค็มไปเป็นเทพนาทีกับจูบิโกช็อปหรืออยู่ด้านล่างสนใจคลิกเลย บอกว่ามาจากผม Epic Cat Guy รับสิทธิพิเศษมากมาย สนใจติดต่อด้านล่างได้เลยครับผม
บ้างนะครับในตอนนี้ มาดูท่าแอนิเมชันเปิด โอ้โหเสียงอย่างดังนะครับ <laughs> ท่าแอนิเมชันเปิดตัวโคตรดังนะครับ เดี๋ยวผมขอทำการหรี่เสียงเกมลงนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้ได้ยินเสียงผมพูดมากขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ของในส่วนของอีวานกันก่อนนะครับ อีวานเนี่ยมีพลังโจมตีประมาณหนึ่งนะครับ ก็ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ห้าสิบสาม เจ็ดเก้าแปด นะครับ ถ้าเทียบกับตัวละครอื่นก็คือมีพลังโจมตีที่น้อยนะครับ ก็แสดงว่า เป็นตัวที่เหมือนเหมือนจะไม่ใช่ damage ป่ะนะครับ น่าจะคล้ายๆกับวัตเดอร์อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นตัวละครประเภทสมดุลนะครับ ก็ตัวละครสมดุลตัวอื่นๆเนี่ยก็จะมีพลังที่เท่ากันนะครับ ก็จะไม่เหมือนพี่สายไกลนะครับ พี่สายไกลจะมีพลังโจมตีที่เยอะกว่าเนาะ โอเคนะครับ ในส่วนของ stat ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า มาเรามาดูในส่วนของ passive กันนะครับ passive ของอีวานเนี่ยนะครับ จะเป็นการขจัด buff ออกไปนะครับ และลดพลังโจมตีศัตรู สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยลดพลังโจมตีลง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า วินาทีนะครับ ในอัตรา สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือจะติดทั้งขจัดผลนะครับ แล้วก็ลดพลังโจมตีด้วยนะครับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่ามีผล สอง อย่างเลยนะครับ ก็มองว่าเหมาะสำหรับเอาไว้จัดการพวกตัวละครอมตะนะครับ พวกตัวละครที่ตายยากๆนะครับ ที่แบบไม่ยอมตายสักทีนะครับ หรือว่ามี buff เกาะหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ตัวละครในส่วนของอีวานตำนานบวกเนี่ย ก็จะเป็นตัวละครที่เอาไว้ตัดพวกโล่เอ่อโล่เลือดเอ่ยนะครับ หรือในส่วนของอมตะหรืออะไรก็ตามนะครับ ที่มันเป็น buff ที่ทำให้ตัวละครฝั่งตรงข้ามมันเก่งขึ้น หรือว่าตายยากมากขึ้นนะครับ อีวานก็จะเป็นตัวจัดการในเรื่องนี้เนาะ ในส่วนของ skill active ที่หนึ่งนะครับ จะเป็น skill ที่สร้างความเสียหาย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และมอบผลหมดสติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในอัตรานะครับ แล้วก็ผลักออกด้วยนะ และทำให้อ่าแล้วพอใช้ skill นี้นะครับ จะ reset cooldown ของไล่ล่าดุเดือดทันทีนะครับไล่ล่าดุเดือดคือ skill นี้นะครับ skill พุ่งโจมตีสร้างความเสียหาย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และมอบผลหมดสติให้ทันทีนะครับ ในแล้วก็จะโจมตีประเภทโจมตีก่อนนะครับก็คือตัวของอีวานเนี่ยเป็นตัวละคร ซี ซี ที่ชัดเจนมากนะครับก็คือสามารถทำการ stun คู่ต่อสู้ได้นะครับชัวร์ๆถึงสอง skill นะครับถือว่าเป็นตัวละครที่ พี วี พี ค่อนข้างโกงนะครับโกงได้เลยแหละเรียกว่าโกงได้เลยนะครับเพราะว่า ซี ซี ค่อนข้างที่จะติดได้ชัดเจนนะครับมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่มีตัวละครประเภทกัน ซี ซี เช่นต้านความเสียหายระหว่างตอนที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้หรืออะไรอย่างนี้นะครับก็จะลำบากหน่อยนะครับซึ่งก็แล้วแต่ดวงด้วยนะครับเพราะว่า passive ของอีวานเองเนี่ยสามารถที่จะลบต้านทานสถานะได้นะครับก็คือลบ buff ศัตรูทิ้งไปนะครับถ้าถ้าศัตรูมีต้านทานก็ลบทิ้งนะครับมีเกราะก็ลบทิ้งได้นะครับแต่ว่ามีอัตราแค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่ตีนะครับก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับโดยการที่ stun แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง skill นะครับและแถมไม่พอพอเราใช้ skill ปุ๊บเนี่ยจะทำการ reset skill ที่สองทันทีด้วยนะครับแล้วมาดูส่วนของ skill active ที่สามนะครับเป็น skill buff ให้กับตัวเองนะครับจะมี cooldown อยู่ สามสิบสอง วินาทีนะครับโดยการที่จะเพิ่ม critical ให้ตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในเวลา สิบห้า วินาที และเพิ่มความเสียหายอีก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในเวลาที่เท่ากันนะครับและจะทำให้ตัวละครติดสถานะไร้พ่ายนะครับ สถานะไร้พ่ายคืออะไรนะครับไร้พ่ายก็คือจะทำให้เราเนี่ยต้านทานการ อ่าเขาเรียกว่าไงโดน ซี ซี อ่ะต้านทาน ซี ซี นะครับก็คือสถานะอะไรก็ตามที่ทำให้เราไม่สามารถเคลื่อนไหวได้จะไม่มีผลกับเรานั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ถึกทนแล้วก็ตีแรงมากๆนะครับในช่วงเวลา สิบห้า นาทีเอ้ยสิบห้า วิแรกนะไม่ใช่สิบห้า นาทีใครจะ พี วี พี กัน สิบห้า นาทีว่าบ้านะครับโอเคเราไปดูส่วนของ skill ultimate กันบ้างนะครับ skill ultimate เอาอีกแล้วนะครับคือมันเป็นตัวละครที่โจมตีเดี่ยวเป็นหลักนะครับก็คือ สร้างความเสียหายที่เลเวลหนึ่งเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับแก่พลังแก่เป้าหมายนะครับและทำให้ติดสถานะไร้พ่ายและมอบโอ้ยผมเป็นอะไรเนี่ยโอเคนะครับจะสร้างความเสียหาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของพลังโจมตีให้แก่เป้าหมายและติดสถานะไร้พ่ายและมอบสถานะ หมดสติให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเอาพูดตรงๆนะครับในส่วนของอีวานเนี่ยผมมองว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างขี้โกงประมาณหนึ่งนะครับก็ จนกว่าจะมีการแก้ทางได้นะครับเช่นมีประดับหลุด ซี ซี หรือมีจูจูหรือมีอะไรแบบนี้นะครับที่สามารถที่จะหลุดพ้นจาก skill ของอีวานได้นะครับเพราะว่าอีวานเนี่ยสามารถเข้าไปจับตายได้หนึ่งตัวทันทีนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นตัวละครตัวใดก็ตามนะครับ ฝั่งฝั่งเรามีสี่คนใช่ไหมฝั่งตรงข้ามมีสี่คนครับอีวานเนี่ยสามารถที่จะหยุดหนึ่งคนหรือว่าทำการปิดหนึ่งตัวได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ามี skill stun ถึงสอง skill นะครับและ reset cooldown ทำให้มี skill stun ถึงสาม skill จาก ulti อีกเป็นสี่ skill นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอีวานถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่ค่อนข้างที่จะ peak มากใน พี วี พี นะครับแต่ว่าเราก็ต้องมาดู meta กันอีกต่อไปนะครับว่า จะสามารถแก้ยังไงได้บ้างนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือข้อเสียของอีวานคือ skill ทุก skill เนี่ยจะเป็น skill เดี่ยวหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเขาเหมาะกับการจัดการตัวใดตัวหนึ่งให้ตายก่อนนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเขาไม่สามารถจัดการตัวละครใดตัวหนึ่งได้นะครับ ก็ถือว่าเจ๊งอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ จะไม่เหมือนกับตัวละครอื่นๆที่สามารถที่จะสร้างความเสียหายให้กับตัวละครฝั่งตรงข้ามได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็มอบ stun ให้กับทั้งทีมได้อย่างนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอีวานเนี่ยผมก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ไม่ควรจะข้ามนะครับ ไม่ควรจะข้ามและก็น่าสะสมเก็บเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากได้จริงๆก็ คงไม่มีหรอกมั้งนะครับสำหรับอีวานเนี่ยผมว่าเป็นตัวละครที่ควรจะมีเลยด้วยซ้ำนะครับควรจะเก็บเอาไว้ในครอบครองนะครับ ก็ยังไงก็ฝากขอบคุณด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยผมด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งถัดไปแล้วกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ